คุณแพรรี่เล่าเคสลูกค้าที่มาบุกที่บ้านหน่อย ก็เขาก็มากันสองสามคนเป็นมนุษย์ป้านี่แหละ มาแต่เช้าเลย มาก็เหมือนว่าสั่งปลาสั่งปลาไปแล้วก็ไม่ได้ของ ก็มาหาถึงบ้านทำนองมันจะมาโวยวายหรือมั้ง หรือมาถามไถ่ก็ไม่รู้นะดิฉันไม่ตื่นไม่ทัน แต่ว่าหลานอยู่พอดีหลานก็แหกขี้ตามาตั้งแต่เช้า มีคนมาโยเงี้ยโยเงี้ยอยู่หน้าบ้าน อืม จะมาถามว่าเนี่ยสั่งปลาไปยังยังไม่ส่งของให้อะไรอย่างนี้เขาน่าจะเป็นคนอยู่แถวนี้มั้งน่าจะอยู่ในจังหวัดนี้แหละ ไม่งั้นคงไม่บุกมาถึงบ้านหรอกนะมันจะคุ้มเหรือมาถึงบ้าน อืม เออ ก็มาถาม สั่งปลาทำไมไม่ได้ของทำไมไม่ส่งของ <laughs> หลานก็ต้องบอกไปไม่ได้ขายเราไม่ได้ขายตอนนี้ไม่ได้ขายปลาไม่สั่งกับมิจฉาชีพอะเธอคิดดูสิ ไปสั่งกับมิจฉาชีพไงเนี่ยวันนี้ก็มีที่ดิฉันเอาลงอะคุณไปอ่านสิ โอนให้มิจฉาชีพฉ่ำเลยพันห้าไปซื้อทุเรียนกับมิตรพันห้าทุเรียนพรีเมียมชื่อชื่อเลยชื่อช่องชื่อทุเรียนพรีเมียมทุเรียนแพรรี่พรีเมียมเกรดเอพรีเมียม แล้วรูปก็จะเป็นโปรไฟล์รูปดิฉันอาจารย์เบียร์แล้วก็ มีฟอร์ดอยู่ข้างหลัง <laughs> แค่มึงกดเข้าไปในเพจมึงก็รู้แล้วเพจมันสร้างใหม่ พันห้าใช่เสียดายตังค์พันห้านะฟังไม่ผิดนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาท เนี่ยเราขายอย่างเงี้ยไม่มาซื้อถ้าเป็น เอฟ ซี เราก็แค่ติดตามเราเพราะเราไลฟ์ตลอดใน TikTok เนี่ยกดตะกร้าง่ายสุดไม่เอาอยากได้ของถูกเรื่องมันมีแค่นี้เลย เออซื้อสองโลแถมหนึ่งโล <laughs> ชิบหายการการค้าค่ะ มันคล้ายๆ call center ค่ะพวกนี้ตามยากตามยากมันเป็นบัญชีม้าแต่ถ้าเอาบัญชีอันนั้นไปขึ้นในเนี้ยมันจะขึ้นเลยว่าเตือนเลยว่าเป็นบัญชีของมิตร นั่นแหละแล้วก็ที่โดนโดนส่วนใหญ่ก็เป็นมนุษย์ป้าทั้งนั้นเลยคนสูงอายุบอกตรงๆเลยเข้าใจนะเขาซื้อเพราะเขาเอ็นดูดิฉัน อะไรดิฉันแต่คำถามคือเฮ้ย ถ้าแบบติดตามเราหรือเป็น เอฟ ซี เรามันต้องรู้ช่องทางเราสิ มันต้องรู้ช่องทางเราสิ